สวัสดีครับแฟนคลับเพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมเช่นเคยนะครับบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะบริษัทจำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีนะด้วยจำนวนสต็อกรถมากถึงสามร้อยห้าสิบคันนะครับนึกถึงรถมือสองนึกถึงโอ๊ตเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถกระบะ รุ่นยอดนิยมเป็นอีกหนึ่งหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมนะของเมืองไทยเลยนั่นก็คือ isuzu D-max นะครับนี่เลยคันนี้เลยนะครับเป็นตัว Highlander Cab สองจุดห้า Super Titanium ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับมีเข้ามาเติมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า D-max ตัวนี้เป็นตัว Cab Highlander นะครับเป็นสภาพเดิมทั้งคันเลยสมบูรณ์มากๆนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเศษนะครับราคาพิเศษมากแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะรถมีเข้ามาเติมแล้วหนึ่งคันสำหรับเจ้ารุ่น Super Titanium อันนี้นะ รายละเอียดของเขานะครับโฉมของเขาคันนี้เป็นโฉมเอกลักษณ์เลยนะค่อนข้างที่จะสวยเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟกระจังกันชนนะไฟของเขาจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เป็นทรงแบบข้าวหลามตัดนะอย่างที่เราเรียกเรียกกันนะครับนี่ เป็นโฉมแบบนี้เลยเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะไฟสูงไฟเลี้ยวนี่ built-in มาให้แล้วอยู่ในโคมนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมสองชั้นนะครับ ในส่วนของตัวช่องดักอากาศด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่จะมีตกแต่งเพิ่มเติมบริเวณด้านหน้าตรงกลางป้ายทะเบียนตรงนี้จะเป็นสีสีดำนะจะออกสีดำๆเทาๆแล้วก็จะมีโครเมียมด้านล่างนะครับ ด้านหน้า part เดิมหมดเลยคันนี้ไม่มีการชนหนักเข้ามานะครับมีไฟสปอตไลท์คู่ล่างนะครับรายละเอียดต่อมานะครับคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมีกันสาดกระจกมองข้างเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับพวกตัวหนังสือต่างๆยังอยู่ครบนะคำว่า Highlander นะที่จะเปิดประตูเป็นโครเมียมนะแต่แต่จะมีตกแต่งตรงเนี้ยบริเวณ ตรงหัวที่จับเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ล้อแม็ก ซุ้มล้อต่างๆนะซุ้มล้อนี่ก็จะเป็นเหมือนเขาตีโป่งออกมานะให้สอดรับกับความเป็นตัว Highlander นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถล้อเป็นล้อขอบอ่าสิบหกนิ้วนะแม็กสิบหกยางปีสิบเจ็ดนะครับผมคันนี้ได้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับเป็น part เดิมจากโรงงานเลยช่วงล่างก็เดิมๆนะอันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับเพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับเราให้ดูรายละเอียดรถเดิมๆกันก่อนเลย ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับ พวกบานประตูตัวยึดบานประตูน็อตเนิร์ตตามซอกต่างๆรายละเอียดเดิมๆนะครับไม่มีการไขไม่มีการแงะแกะเกาแต่อย่างใดนะครับเสา บี เช่นกันนะในส่วนของตัวแคปนะครับ เดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการสาดสีนะครับนี่คันนี้เดี๋ยวดึงให้ดู ค่อนข้างที่จะแน่น เอ๊ะคันนี้มันแน่นจังวะ งัดไม่ออกวะ ไม่เป็นไรช่างแม่ง เดี๋ยวตัดออก อ่ะเดี๋ยวอ่ะภายในคันนี้ก็เป็นสีดำเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้แคปยังเปิดไม่ได้นะเจ้ารุ่นนี้นี่เวลาจะขึ้นเราก็ เลื่อนเบาะมาข้างหน้าแล้วขึ้นไปนั่งด้านหลังนะครับเป็นเอกลักษณ์ของรถแคปรุ่นเก่าๆอ่ะนะอ่านี่นะครับเวลาเราจะเลื่อนกลับแล้วก็สไลด์เบาะกลับไป นะครับ อ่านี่พวกซอกต่างๆนะไม่มีร่องรอยการสาดสีนะเม็ดอาร์คยังกลมๆสวยๆแบบนี้เลยเป็นสีเดิมนะครับคันนี้ก็จะมีบันไดข้างมาให้นะมีติดบันไดข้างมาให้นะครับ ตัวแชสซีรถนะครับเดิมๆนะครับก็ตามอายุการใช้งานนะอาจจะมีร่องรอยสนงสนิมมาบ้างนะครับรถตั้งแต่โอ้โหก็สิบปีได้แล้วนะ นี่ช่วงล่างเดิมๆมี ติดชายบังโคลนมาให้นะครับคันนี้สติ๊กเกอร์คำว่า D-Max Space Cab ยังมีติดอยู่นะครับในส่วนของด้านหลังเขานะครับ เริ่มแต่ตรงหลังเก๋งห้องโดยสารมีไฟเบรกดวงที่สามระบบไล่ฝ้านะครับเป็นกระจกบานเดิมนะครับนี่โอเค Isuzu นะครับ แม็ก liner มีติดมาให้นะครับเป็นของ Falcon Liner นะอันนี้เดิมๆเลยติดรถมาให้เลยประตูบานท้าย part เดิมนะครับตัวรุ่นนะครับ Isuzu นี่ Super Titanium นะบอกรุ่นหมดเลย Titanium Highlander สองจุดห้า ดี ดี ไอ i-Tech นะครับ เอ บี เอส อี บี ดี นะมีมาให้นะครับคันนี้ ก็รายละเอียดด้านหลังก็ตามนี้นะครับมีติดแม็ก liner กันชนนะครับด้านขวารายละเอียดเดิมๆไม่มีรอยเบียดนะครับไม่มีสีถลอกมีแต่พวกรอยโคลนอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาขัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับล้อแม็ก นะครับ นี่นะครับเรามาดูเลยไม่มีร่องรอยการสาดสีนะครับ เม็ดอาร์คกลมๆสวยๆเลย นะ อ๋อนี่เขามีตกแต่งด้านล่างเป็นโครเมียมมาให้ด้วยรู้สึกเจ้าของเดิมน่าจะไปติดเพิ่มเติมนะถ้าจำไม่ผิดอันนี้เป็นโครเมียมนะครับ นี่ในส่วนของฝั่งคอนโซลผู้โดยสารห้องคนขับขี่นะครับ ตามซ่อนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆเดิมๆนะครับไม่มีการไขไม่มีร่องรอยการชนเข้ามานะครับเดิมๆเลยตรงบริเวณประตูประตูเนี่ยจะตกแต่งเป็นสีดำนะครับนี่เป็นสีดำคันนี้ก็จะเป็น กระจกไฟฟ้านะ กระจกไฟฟ้าคู่ออโต้จุดเดียวฝั่งคนขับล็อกกระจกล็อกประตูกระจกพับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับลำโพงคันนี้ให้รู้สึกให้มามาให้มาหก หกตำแหน่งนะรวมตัว tweeter นะคันนี้ก็น่าใช้นะครับเป็นอีกหนึ่งหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์และดูเลขไมล์กันนะครับ อ่านี่นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น สามพันหกร้อยหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ด้านซ้ายวัดรอบตรงกลางความเร็ว ด้านขวาบอกสถานะ พวกน้ำมงน้ำมันความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ พวงมาลัยเป็น สี่ก้านนะครับ เป็นหุ้มหนัง นะ สภาพก็โอเคอยู่นะครับ ด้านขวาก็เกี่ยวกับพวกแสงสว่างต่างๆนะครับ เปิดแสงสว่าง ไฟลงไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นพวกก้านปัดน้ำฝนนะครับ ปรับตั้งหน่วงเวลาได้ นะ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีจะออกแบบทำทำสีเทาดำนะครับ แอร์นะครับ ตรงนี้ก็มีที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆมาให้ เป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ อันนี้ก็ มีมาให้ แอร์เป็นแบบ อนาล็อกนะครับ โอ้แอร์ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะนี่แค่แค่เบอร์หนึ่งครับ แอร์เย็นมาก แล้วก็มีช่อง power outlet มาให้หนึ่งช่องนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้หนึ่งช่อง มีที่จุดบุหรี่ มีที่เขี่ยบุหรี่นะครับ วางแก้วน้ำได้ วางขวดน้ำได้นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา รู้สึกจะเป็นห้า speed นะ เดินหน้า ห้า เกียร์ ถอยหลัง หนึ่ง เกียร์นะ เป็นเกียร์ถุงแบบนี้นะครับ เบรกมงเบรกมือเป็นแบบดึงนะครับ มีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆมาให้นะครับ อันนี้ อ่า นี่นะครับ วางเก็บคงเก็บของได้นะ อ่า โอเค เป็นเบาะหนังเก๊ะเกอร์ต่างๆ อ่า ตรงนี้ก็ อ๋อ นี่ไม่มันมันไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันมานะ นี่มันแยกชิ้นมาให้นะครับ นี่ อ๋อ มีพวงมาลัยแถมมาให้ด้วย นะ อันนี้ โอเค ก็รายละเอียดก็ตามนี้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ย้ำอีกทีนะ ลูกค้าที่กำลังมองหาเจ้าคันนี้อยู่นะ รีบติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ให้ดูเครื่องเลย เดิมๆนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์แบบ i-Tech นะ สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะ Turbo Intercooler นะครับ นี่ นะ ให้ดูรายละเอียดเดิมๆ part เดิมเลย พวกโครงทรงโครงสร้างต่างๆนะครับ ไม่มีการชนหนักเข้ามานะครับ อ่า ไม่มีการชนหนักเข้ามา เม็ดองเม็ดอาร์ค น็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีการไข ขออนุญาตดับนิดนึง เสียงดัง นะครับ นี่คานหน้าเดิมๆ ตัวแผ่นเพจเดิมๆนะครับ นี่รายละเอียดเดิมๆ เรายังไม่ได้สปารถนะครับ พวกน็อตต่างๆ นี้เดิมๆหมดเลยนะ มีแต่มีแต่ร่องรอยพวกคราบเขม่านะ เดี๋ยวเราไป ทำความสะอาดกันอีกทีนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ ฝากระโปรง part เดิมหมดเลยนะ คันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ ในส่วนของตัวแผงฉนวนกันความร้อนนี่คืออยู่ในสภาพดีมาก นะ ไม่คงไม่ขาดนะครับ ขอบสันฝากระโปรงไม่มีรอยบุบ นะครับ ไม่มีสีรอยกระเทาะของสีเลยนะ นะ พวกป้าย label ต่างๆ ตัวยางรองต่างๆ อะไรก็อยู่ครบเช่นกันนะ คันนี้รายละเอียดสมบูรณ์มากนะครับ ลูกค้าที่จะเข้ามา ดูรถคันจริงหรือทดลองขับขี่นะครับก็เข้ามาได้เลยนะบริษัทเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนี้เองนะหรือติดต่อผมตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเจ้า isuzu D-max Hilander Cab คันนี้นะครับตัว สองจุดห้า Super Titanium นะเป็นรถปี สิบเอ็ด ไมล์อยู่ที่ แสนสองหมื่น ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจยังไงก็กิ้งก้างติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะแล้วก็ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทางเรานะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับสวัสดีครับ